ถึงแล้วนะคะ พุทธวจนะ พาหลานๆมาวัดวันนี้ โอกาสดี เอาไปหมดเลยลูก ถือไม่หมดเหรอ
ย่อมไม่เมาหมกอยู่ซึ่งสัญญา เมื่อภิกขุนั้นไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่เมาหมกอยู่ซึ่งสัญญา ความเพลินใดในสัญญา ความเพลินนั้นย่อมดับไป เพราะความดับแห่งความเพลินของภิกขุนั้น จึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาติ ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขะ โทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนั้นย่อมไม่เพลิดเพลิน ย่อมไม่พร่ำสรรเสริญ ย่อมไม่เมาหมกอยู่ซึ่งสังขารทั้งหลาย เมื่อภิกขุนั้นไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ
มะพร้าว
ไม่เมาหมกอยู่
มะพร้าวไว้ตรงนี้ลูก
ซึ่งสังขารทั้งหลาย ความเพลินใดในสังขารทั้งหลาย ความเพลินนั้นย่อมดับไป
บดีตายยัง
เพราะความดับแห่งความเพลินของภิกขุนั้นจึงมีความดับแห่งอุปาทาน
บดีตายยัง
เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาติ ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขะ โทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนั้นย่อมไม่เพลิดเพลิน ย่อมไม่พร่ำสรรเสริญ ย่อมไม่เมาหมกอยู่ซึ่งวิญญาณ เมื่อภิกขุนั้นไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่เมาหมกอยู่ซึ่งวิญญาณ
นี่
ความเพลินใดในวิญญาณ ความเพลินนั้นย่อมดับไป เพราะความดับแห่งความเพลินของภิกขุนั้นจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ
ปูเสือ
เพราะมีความดับแห่งชาติชรา
ไหนอ่ะ
มรณะ โสกะ
นู่นเหรอ
ปริเทวะ ทุกขะโทมนัส
เอากี่ผืนอ่ะ
อุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น
สอง
ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้
ปูระดับ ปูระดับย้าย
ภิกขุทั้งหลาย นี้คือความดับแห่งรูป
วางไว้
แห่งเวทนา แห่งสัญญา แห่งสังขารทั้งหลาย และแห่งวิญญาณ ดังนี้แล
ไม่มีหรอทำไมยังไม่เอาเสืออันใหญ่
แม้เพียงปฐมฌานก็ชื่อว่าเป็นที่หลบพ้นภัยจากมาร พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสข้อความปรารภการสงครามระหว่างเทวดากับอสูร ถ้าฝ่ายใดแพ้ถูกไล่ติดตามไปจนถึงภพเป็นที่อยู่แห่งตน ก็จะพ้นจากการถูกไล่ติดตาม แล้วตรัสต่อไปอีกว่า ภิกขุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น ในสมัยใด ภิกขุสงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรม เข้าถึงปฐมฌาน อันมีวิตก มีวิจาร มีปีติและสุข อันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่ ภิกขุทั้งหลาย ในสมัยนั้น ภิกขุย่อมคิดอย่างนี้ว่า ในการนี้เรามีตนอันถึงแล้ว
มีอันนี้เรามีการใช้กำลังตา
ซึ่งที่ต้านทานสำหรับสัตว์ผู้กลัวอยู่
เด็ด
มารจะไม่ทำอะไรได้
หยอดตู้ลูก
ภิกขุทั้งหลาย แม้มารผู้มีบาปก็คิดอย่างนี้ว่า ในการนี้ภิกขุมีตนอันถึงแล้ว ซึ่งที่ต้านทานสำหรับสัตว์ผู้กลัวอยู่ เราจะทำอะไรไม่ได้ สมาธิระงับความรักความเกลียดที่มีอยู่ตามธรรมชาติ ภิกขุทั้งหลาย ธรรมารมณ์ทั้งหลายเหล่านี้ย่อมเกิดอยู่เป็นสี่ประการ สี่ประการอย่างไรเล่า สี่ประการคือ ความรักเกิดจากความรัก ความเกลียดเกิดจากความรัก ความรักเกิดจากความเกลียด ความเกลียดเกิดจากความเกลียด ภิกขุทั้งหลาย สมัยใดภิกขุสงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรม เข้าถึงปฐมฌาน อันมีวิตกวิจาร มีปิติและสุข อันเกิดแต่วิเวกแล้วแลอยู่ สมัยนั้น ความรักใดที่เกิดจากความรัก ความรักนั้นก็ไม่มี ความเกลียดใดที่เกิดจากความรัก ความเกลียดนั้นก็ไม่มี ความรักใดที่เกิดจากความเกลียด ความรักนั้นก็ไม่มี ความเกลียดใดที่เกิดจากความเกลียด ความเกลียดนั้นก็ไม่มี ภิกขุทั้งหลาย สมัยใด เพราะความที่วิตกวิจารทั้งสองระงับลง เข้าถึงทุติยฌาน เป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายใน ให้สมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดมีขึ้น
เดี๋ยวขอลงคลิปก่อนนะคะเดี๋ยวมาชมคลิปต่อไป
ไม่มีวิตก